มา เชือกเอ็นเฮาอยู่ไสวะ เออ อัน เอาไม้เดี๋ยวบัดนี้นะ ไม้ยัดใส่ฮูนี่ โอ้ เชือกนี่แม่นอยู่บ่เนาะบัดนี้ <laughs> มันสิบ่มีตัวแก้ง่ายกว่านี้บ่เชือก แต่เป็นตาปวดหัวซั่นนี่ บ่ได้ง้างเอาไว้เนาะ ตัวนั้นถึงอยู่บ่ เป็นตาถึงอยู่เนาะ อ่ะ ฉันเอาตัวนั้นแหละ เอาตัวนี้เอาไว้ซะก่อน เอาไว้เฮ็ดใหม่ซะก่อน ยุ่งไหม อ่ะ อึ๊บ ลงก็ได้คุณพ่อ เอาไปแจ้พุ่นเลยบัดนี้ ลงไปแจ้พุ่นแล้วเฮา หัวท้ายก่อน ถึงอยู่บ่เนาะเชือกนี่ บ่ถึงก็ต่อเอา มักอะไรเฮ็ดแนวนั้น อึ๊บ ถึงบ่ โอ้ กายเฮ้ย แม่นละว่าอีหลีเนาะ กายพุ่นเนาะ โอเค ได้การ หยัง ตู้เชื่อม เอ้ย แม่งอันนี้ตั้งเลยนี่บ่ นี่นะ อ๋อ สิเชื่อมจังได๋บัดนี้ โอ้ สิไต่เอาเลยบ่ โอ้โห มีนั่งร้านสิไต่เอาบัดนี้ <laughs> ข้อยบ่ไต่นำเจ้าดอกเด้อ ข้อยขี่นั่งร้านเอา <laughs> เอา มา ยกแม่งอันนี้ไป ข้อยบ่ไต่แล้ว สิไต่บ่ไหว โอ้ นอกนี่เลยเนาะคุณพ่อเนาะ โอ้ เอามา นี่เลย ออกนอกนี่เลยก็ได้ ย่างออกมานอกนี่เลย เออ ย่างออกมาเลย มันเป็นไร ยังไปอยู่บ่ มันเป็นอะไร ฮะ เอ๊ะ นี่เนาะ โอเค ได้การ นะ บัดนี้ โอ้ ถึงอยู่บ่ ตัวนี้คุณพ่อ ของเจ้าเนี่ยเป็นตาฮอดพุ่นอยู่บ่ <laughs> บ่ถึงดอกสายมันนะ ยับไปพุ่นอีกก็จังน้อยก็ได้ ของเจ้านี่นะ เออ ของคนละตู้เด้ เอา เออ เอา โอเค ถึงอยู่ดอก เสียบนำกันเลย อันเลย เออ นำกันเลยก็ได้ เอา เสียบปลั๊ก โอเค ได้การอยู่ โอ้ เดี๋ยวผมขึ้นนั่งร้าน ให้คุณพ่อคนปีนเอา คนมักปีน ปีนจังใดล่ะคุณพ่อ มันสิขึ้นเสาได้บ่นี่ <laughs> มาขึ้นเสานี้ก่อนวะ หรือว่าเอาบันไดขึ้น สิขึ้นหม่องนั้นเลยบ่ เออ เอาเบิ่งคุณพ่อสิปีนแนวใด บ่ถึง นี่นะ ยับอยู่ใกล้ๆ เจ้านี่นะ มายก ยับมา ไป ไป ถึงอยู่บ่บัดนี้ ซื้อสายสัก 20 เมตรนี่เป็นหยัง เฮ็ดเฮือนทีเดียววางไว้หม่องเดียวโลด เอา คือสิได้การอยู่ดอกวันนี้ เบิ่งคุณพ่อปีน <laughs> เป็นตาบ่ แม่นอยู่บ่คุณพ่อ เป็นตาขาหักเถอะล่ะ เอาในนั้นบ่ เอาเหลี่ยมใด เหลี่ยมนี่บ่ เสื่อง นี่เนาะ เหลี่ยมนี่เนาะ อันนี้มันจะได้แนมบ่เห็นเนาะ ใส่มุ้งขีด เดี๋ยว จับอันนี้ก่อน นำ ฮะ คุณพ่อ ตัวนี้มันคือนั่นนี่ มันเอ็นบ่ ฮะ ดันออกมันสิบ่เอ็นบ่ เอ็นบ่
เหล็กของเก่าบ่
เบิ่งดู ถ้าเฮาดันออกเนี่ยมันเอ็นอยู่บ่ ถ้ามันเอ็นมันก็บ่งามเด้ ใส่เชิงชายแล้วเอียงอยู่เด้ สู้ออกได้อยู่บ่ บ่เอ็นเนาะ เอา
ตรงบ่
เอา น้อยเดียวนี่แหละคุณพ่อ เออ เอา โอเค นำ จัดการเชือกบัดนี้ เอาหยัง เอาไม้ กีบไม้ นี่บ่ โอเค เอา ได้การ อันนั้นก่อนเนาะ คุณพ่อเนาะ เออ นี่แหละ มาพี้ก็ได้ นั่งร้านนะ ฮะ เออ ไป ระวังเด้ สะดุดล้มใส่แม่งนี่แหละ เข้าท่าขนาดเด้ หรือสิเฮา เดี๋ยว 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 คุณพ่อ นี่ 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 วางไว้จังซี่เลย เออ เออ นี่ เอานี่ฮองเลยบัดนี้ อันนี้ อีกข้างหนึ่งก็เอา แล้วบัดนี้เฮา เออ มันจังสูงแน่ โอ้ มันคือบ่นี่
เอ้า คนเดียวก็ลงครับ
แม่นบ่ โอเค เออ เออ นั่นก็ได้ ได้คือกัน เออ ได้การ แบ่งเฉลี่ยได้บัดนี้เนาะ คุณพ่อเนาะ แบ่งเท่าไหร่ วัดจากคุณมาพี้ ฮะ วัดจากปลายนี่นะ จากปลายพุ้นนะ 7 เมตร 70 หารมึงดู ตกเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวไปหาเครื่องคิดเลขกันเด้อ
นับอยู่ นับอยู่ อยู่พวกผมก็ไปนับตัวเก่าอีกแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวนับนิ้วก่อน